สวัสดีค่ะ วู้ ฮิฮิอาฮิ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 อาฮิอาฮิอา ฮะ โอ้ย อา อา คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมทศศักดิ์จำนงศิลป์และนี่ก็คือรายการคนทำสื่อเพื่อสังคม วันนี้เราจะมาพูดถึงเพลงที่มีชื่อว่าคันหู ซึ่งคนที่ร้องเพลงนี้ หรือว่าวงที่ร้องเพลงนี้ก็คือวงเทอร์โบซึ่งเป็นวงดนตรีที่แสดงสด ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเมื่อ สิบห้าถึง สิบหก ปีที่แล้ว และปัจจุบันนี้ก็กำลังกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
อาบน้ำสระหัวน้ำโคงเขาหนูก็เอาเสาไฟปั่นอย่างนี้ ปั่นจะเห็นก็ยังคันอยู่ดี จะดับจะนอนมาจีดจาดเลือดที่คันเหีย คนลุกคน
แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ดังนั้นไม่ใช่เรื่องของฝีไม้ลายมือ แต่เป็นเรื่องของการนำเพลงคันหูมาปล่อยลงใน YouTube แล้วมีคนเข้าไปฟังมากกว่า สี่ ล้านคน แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ในการปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงคันหูออกมานี้ ในส่วนของนักร้องนั้นมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ เพลงบอกว่าคันหู แต่แทนที่เธอจะไปเกาที่หู เธอกลับไปเกาที่อวัยวะเพศ และนอกจากนั้นชุดที่เธอใช้ในการร้อง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นกางเกง แทบจะบอกว่าไม่รู้ว่าเธอไปเดินที่ชายหาด หรือว่าเธอขึ้น โชว์ดนตรีกันแน่นะครับ
ที่จะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองฉีดยาสักห้าหกทีให้ยาผีเข้าดีทำไมผู้นี้คงหายค่ะ
นี่เป็นพิเศษนะครับ ยืนขาเดียวก็เด้าได้
โอ้
ซึ่งเรื่องนี้หลายคนโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต่างก็ เขียนมาถึงผมแล้วบอกว่าเอ๊ะสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมได้อย่างไรถ้าเกิดเป็นหนัง X หนัง R มันคงจะมีการจัดเรตติ้งของมันแต่นี่เป็นเรื่องของดนตรีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับสังคมไทยได้อย่างไรคุณผู้ชมครับผมมองว่าเรื่องของวงเทอร์โบกับเพลงคันหูไม่ใช่เคสแรกนะครับแต่ยังมีวงดนตรีอื่นๆที่ทำในลักษณะนี้แล้วได้รับ ความประสบผลสำเร็จในการนำเสนอจึงให้ในส่วนของวงดนตรีอื่นๆในทำนองนี้ออกมาทำเพราะฉะนั้นผมจึงฝากไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอย่าหลับหูหลับตาไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงเจ้าของวงดนตรีนะครับอย่าทำเพียงเพื่อให้เรานั้นประสบผลสำเร็จได้เงินได้ทองลูกหลาน หรือว่าผู้อื่นจะเสียหายจะ เอ่อเสียผู้เสียคนช่างมันขอให้ฉันได้เงินไว้ก่อน ดังนั้นจึงขอฝากนะครับกับ แวดวง ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าวงเทอร์โบกับเพลงคันหูนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่า เอ่อเพลงของคุณติดหูแล้วผมแนะนำเลยนะครับเปลี่ยนมิวสิกวิดีโอซะเปลี่ยนภาพซะแล้วเอาเพลงนั้นมาผมว่าคนยังจะเข้าไปฟังเยอะแล้วก็ยังคงให้การสนับสนุนสำหรับคนทำสื่อเพื่อสังคมล่ำลาคุณผู้ ชมเพียงแค่นี้พบกับผมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เนี่ย โอ้
นี่ขนาดแค่สำลีนะเนี่ย
โอ้ โอ้ย
เปลี่ยนสำลีเป็นอย่างอื่นได้ไหม
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาบันก็ไม่หาย มันจริง คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนรุกทุกที หากให้รักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะทำให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี
กว้างๆหน่อย
จะลองฉีดยาสักห้าหกทีถ้ายาผีเขาดี ผู้นี้คงหายค่ะ